สวัสดีค่ะ เมเปิ้ล พัชชุดา Channel นะคะ วันนี้ก็เจออีกแล้ว กับใครคะ
พี่ลูกบอลค่ะ
เออ
มีฉายาว่า
ชายาอะไรแม่
ลูกลูกบอลลูก
อ๋อลูกบอลลูก
เออ
อีแม่ชอบมาแบบว่าพุ่งให้กูแบบอะไรอะไรอีก
เอออะไรคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ วันนี้เป็นวันปล่อยผ
วันปล่อยผี
ี ใช่แล้ว วันนี้เป็นวันปล่อยผีเราก็ต้องมาเข้าคอนเซปต์กันสักนิดนึง เราก็ต้องมาปล่อยผีกันสักหน่อย
ใช่ใช่
อืม วันนี้ก็จะมาแต่งหน้า
เป็นผีอะไรดี
ฮะ ผีอะไรดีคะ
<laughs>
วันนี้เป็นลุคอะไรดี
วันนี้เหรอ ก็อยากจะให้นางเป็น
อืม
vampire ผี vampire
ชอบจังเลยอ่ะ
มาจากไหนมาจากแบบว่าโรมาเนียหรือเปล่า
เออ
มาจากเม็กซิโกหรือมาจากไหน
อืม
vampire มีอะไร
มาจากไหนคะ
มาจากนครนี่แหละ <laughs> ไม่แวะไหนเลยมากรุงเทพเลย
ใช่ ไม่แวะไหนเลยเออ
ต้องลงนคร
ยิงตรงเลยจากนครศรีธรรมราชมากรุงเทพเลยค่ะ
ยิงตรงเลย ใช่
ถูกต้อง
ทำไมถึงเป็นผีใช่ไหม
อืม เพราะอะไรคะ
โดน vampire หนุ่มกัดคอ
อ๋อ
ดูดเลือดอ่า
มันมีเรื่องราว ค วามเป็นมาก็คือเราเนี่ยก็คือไปเดินข้างนอก
เดินในที่เปลี่ยว
ใช่ ไม่ใช่เขาก็ทำเรานะ เราเนี่ย
อ่ะ
เออ
<laughs> ล่อลวงล่อลวง
ถูกล่อลวงเออ
อ่ะ แต่งไปด้วยคุยไปด้วย
เออโอเค แต่งไปด้วยคุยไปด้วยอ่ะ เอางี้ดีกว่าไหนๆก็เป็นคืนวันปล่อยผีวันฮาโลวีนแล้วเธอเนี่ยมีเรื่องแบบผีผีมาเล่าให้ฉันฟังแล้วฉันก็อยากรู้ไง
อืม ฉันเหรอฉันฉันก็มีนะแต่แต่น้อยมากเป็นคนไม่ค่อยเจอหรอกผีอ่ะอืมเจอแต่
อืม เออ หรอ จริงหรือเปล่า
ผีจับหัว
ฮะ ผีจับหัวเหรอหรือว่าผีลูบหัว
โอ๊ยผีอะไรอะผีเขย่าหัว
ฉัน ฉันก็ประสบการณ์เรื่องผีเยอะมากนะ
หรอ
เออฉันเจอผีเยอะมากเป็นคนแบบว่าเซนส์ดีมากเลยเธอ
ผี เจอที่ไหน หรอ
เจอตามแบบว่าโรงแรม
ผีอะไรเอออีนะ
แต่มันน่ากลัวมากเลยนะแม่
น่ากลัวน่าน่ากลัวขนาดไหน
เออ เออน่ากลัวขนาดไหน
น่ากลัวมากเห็นแล้วโอ๊ะ
เออ
อย่างนี้พี่พี่พี่วานทำไงอ่ะเจอผีอ่ะ
ก็นิ่งๆก่อนอย่าเพิ่งวิ่ง
เอาแล้วไง
ก็ต้องเช็คก่อน โอเคไหมไหวหรือเปล่ากับการที่มาเจอเจอเจอผีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ะแล้วมีเรื่องมีเรื่องเรื่องเล่ามา
ถ้าแบบไม่ไหวก็วิ่งหนีเอาแต่ถ้าไหวก็วิ่งเข้าใส่ <laughs> เอาเซ่
เออ เอาสิ ไม่จะเล่าเรื่องอะไรคะ
เจอผีเจ้าที่ค่ะ
เออเป็นยังไงวิเป็นยังไงเป็นยังไงอยากรู้อืม
ก็อยู่กับอาแล้วก็คืออาทำทำงานเป็นเอ่อมหาดเล็กเนาะก็อยู่ในวังแล้วก็จะมีแฟลตที่แบบว่าของของมหาดเล็กแล้วคือที่ที่เก่าที่เดิมอะเข้าใจไหมมันก็จะแบบ
อืม อืมแบบนานแล้วเป็นร้อยปีอะไรอย่างนี้หรอ
บอกสถานที่ได้ไหมว่าอยู่แถวไหน
ได้บอกสิ
อ่าพี่ย่านดีกว่า
ย่านถนน
ย่านย่านแถวไหน
ย่านถนนสุโขทัยซึ่งซึ่งอันนั้นน่ะมันเป็นมันเป็นแฟลตที่แบบว่าให้พวกมหาดเล็กอะอยู่ใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
แล้วคราวเนี้ยคือไปอยู่กับอาแล้วอาบอกว่า คือชอบโดนอามแล้วอาเขาบอกว่าน่าจะเป็นเจ้าที่แหละอะไรเงี้ยเพราะชอบฝันแล้วอาเป็นคนสวย
อืม อืม อืม
เหมือนแบบว่าเจ้าที่เขาแบบเหมือนมาชอบอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ชอบมาอำอำในที่นี่คือแบบว่ามากอดเออแล้วนางก็
อืม อ่าเฮ้ยแต่เรื่องแบบนี้มันเคยได้
<laughs>
ตกใจหมดเลย
กูว่าแล้วมันต้องมีอะไรแบบนี้
เมื่อกี้สุดแรงเลยนะ
เออ เออ
อีดอกเบามาก
อุ้ยตกใจ
ตกใจตกใจ
ตกใจหมดเลย
เออแล้วก็แบบ
เออ
นางก็เหมือนด่า
อืม
เนี่ย ทำบุญไม่ให้แล้วจำเป็นต้องมาแกล้งมาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างงี้อย่างงี้
นางหายไปเป็นปีเลยนางไม่มีอาการโดนอำ
อ
อืมื
ม
แล้วพอแบบเนี่ยเราไปเรียนใช่ไหมประมาณปีหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
เราก็นอนแบบนอนกันหลายคนเนาะในแฟลตอะเนาะ
อืมอืม
อานอนบนโซฟาเราก็นอนปูพื้น
อืม
แล้วมีอยู่คืนนึงเราก็แบบว่ากึ่งหลับกึ่งตื่น
อืม
แต่เผอิญว่าวันนั้นน่ะเรานอนตรงกับประตู
อ
เออืเรานอนตรงกับประตู
ม หน้าประตูอย่างนี้
ใช่แบบตรงกับประตูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บ เราก็กึ่งหลับกึ่งตื่นเนาะ
อืม
พลิกตัวค่ะแล้วก็ กระเทยก็มองแบบปุ๊บ เห็นผู้ชายใส่เสื้อสีขาว
อืม แต่เขามาดีใช่ไหม
เขามาดีแต่เขาไม่ได้มองเรานะเขา
แก่ไหม
แก่ผมขาวเลยใส่เสื้อสีขาวมีรูปประคำหัวยืนหัวอีกนิดเดียวถึงเพดานอะ
ความสูงเหรอ
ตัวใหญ่ ใช่ตัวใหญ่มาก
โอ้ยน่ากลัวอุ้ยอุ้ยคนลุก
ฉันขนลุก <laughs> จริงขนลุกจริงเป็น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 ครั้งแรกที่เห็น
อืม
สูง
ใ <laughs> อีพลอย <laughs> มึงแกล้งมึงแกล้งกูแล้วมึงก็หลอนเองอีดอก <laughs> เออ
อ่ะต่อต่อต่อ
ใช่แล้วก็แบบเราก็เฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็รีบหลับตาเพราะเราไม่อยากไม่อยากไม่อยากมองเห็นเนาะอะไรเงี้ย
อืม อืม
เสร็จปุ๊บเราก็ลองลองแข็งใจว่า ดูซิถ้าลืมตาอีกรอบจะเห็นเขายืนอยู่ไหมปรากฏว่าไม่มีแล้ว
จะเห็นไหม อ
แล้วภาพที่เราเห็นน่ะย้อนไปที่ภาพที่เราเห็นคือ
ืม
เขายืนแล้วก็มองไปที่อาแต่ว่าสายตาเขาว่าเราสามแค่ไม่กี่วิเราสามารถจับสายตาเขาได้ว่า
อ่ะรู้สึกได้
เขาว่าเหมือนแบบ เหมือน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 ผู้ชาย feel รักผู้หญิงอ่ะใช่คือแบบ
ไม่ได้ไม่ได้ตาลาย
อ๋อก็คือ
ใช่
ดู
แล้วแหละแล้วก็แบบ ก็เลยแบบว่าก็เล่าตื่นมาแล้วก็เล่าให้อาฟัง
อืม
แล้วก็คือแบบเป็นครั้งแรกเลยที่แบบเราเห็นผีจริงๆกับตาเลย
คือเห็นแบบ
ใช
เป็นตัว่เป็นตนเป็นล่ารูปร่าง
ใช่ ใช่แต่คือไอไอหลังจากนั้นก็คือมันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ได้ยินแค่แบบเสียงแต่เราไอเสียงอะไรพวกเนี้ยเราเราเรา
อือหือ
นี่เป็นคนไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆเหมือนกัน
อารมณ์ใช่ไหม
อืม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 เออ
อืม อ่ะ ตาหล่อนละ
ฮะ อืมฉันน่ะจริงๆแล้วเป็นคนแบบว่าถ้าให้พูดถึงเรื่องผีอะส่วนใหญ่ก็ ไม่ ไม่ไม่
ไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอคือคนเกิดวันเสาร์คือเปิ้ลน่ะเป็นคนเกิดวันเสาร์ด้วย
ดวงแข็ง
อ๋อดวง
อ่
คือมันไม่
แข็ง
า
มีเหตุต้องเจอ หรือแบบ
แต่ว่าจะมีความรู้สึกหมายความว่า
เจน
เห็น
เวลา ไปในสถานที่นั้นๆ
อืม
จะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
เอ๊ะอันนี้ไม่ดี
รู้สึก เอ๊ะอันนี้รู้สึก feel ไม่ดีแล้วรู้สึกเข้าไปรู้สึกอึดอัดรู้สึกร้อนรู้สึกเย็นอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม อืม
คือเป็นรู้สึกแต่ถ้าถามว่าให้เจอแบบจริงๆจังๆเลยอ่ะก็ก็ไม่ไม่เคยเจอแล้วก็ไม่อยากเจอ
อืม เออ
เออแล้วก็ไม่อยากเจออะไรอย่างนี้
ก็คือแค่ความรู้สึกแค่นั้นไม่ได้รู้สึกว่าอุ้ยมีอะไรที่น่ากลัวไปกว่านี้
ใช่ ใช่ก็คือแบบแค่ feeling อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เคยมีครั้งหนึ่งคือที่บ้านบ้านเก่านะ
อืม อืมอืม
เป็นบ้านที่ซื้อนะคะและเป็นบ้านใหม่นะ
อืม
แต่ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เพราะว่าทางขึ้นบ้านมันจะเป็นบ้านแบบลูกเล่นอ่ะเป็นไล่ระดับอ่ะเออ
อืม อืม อืมอืม
แล้วเหมือนทุกคนเนี่ยอยู่ห้องกลางห้องโถงแบบเนี้ย
อืม
ชั้นลอยแล้วมันก็จะมีทางขึ้นบันไดไปชั้นชั้นสามไปห้องห้องนอนของฉันกับห้องนอนของของพี่ชายอ่าเราอะนั่งเล่นคอมพิวเตอร์เหมือนอย่างเงี้ยเนี่ยนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ปุ๊บนั่งเล่นเราอะไม่ได้มองไงได้เราไม่ได้มองแต่คนอื่นที่เขาอยู่อะคือเขาก็ชะงักอะ คนที่เห็นคนที่อยู่ข้างๆอะเขาก็แบบ เห็นเหมือนเห็นขาคนกำลังเดินขึ้นไป
อืม
คือเห็นแค่
ขาผู้หญิงขาผู้ชายขาแบบ
น่าจะเป็นขาผู้ชายนะแม่ อ่า ก็คือเดินขึ้นข้างบนแล้วเขาก็ถามเราแล้วเขาถามเราก็บอกว่า ไม่มีนะ
อือหือ
คือแบบไม่มีใครนะ แต่ก็คือมีคนเห็นแบบเนี้ยที่บ้านเก่านะ
อืม อืม
หลายคนนะแม่
อืม
เออ
แต่ว่าเป็นเจ้าที่
หลายคน เจ้าที่แต่ส่วนใหญ่เป็นเจ้าที่เพราะว่าบ้านหลังนั้นก็คือเฮฮาปาร์ตี้เสียงดังเธอนึกออกไหม
เจ้าที่แหละอืมเจ้าที่
ลุกยังไงเออ
วันนี้ วันนี้ก็อยากให้สีปากนางเป็นผีแบบว่า
ผียัง ไงเออ
ombre ombre แบบว่าเป็นเดคูล่าที่ทาปากสี ombre อ่า
อ่า
เป็นเด็กเป็นเป็น
เหมือนเหมือนเพิ่ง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 ดูดเลือดมาสดๆนี้หรอ
แต่แต่แม่น็อต ใช่
แต่ก็ดูเซ็กซี่นะ
เออใช่แต่ให้ดูเซ็กซี่คือพยายามจะให้แบบว่าดูเซ็กซี่ให้ให้แบบว่าผีผู้ชายหิวอ
เออ เออ เออื ดูหน้าแบบ
ม นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
พลอยอ่ะกลัวผี
ผีอะไร
ฮะ
<laughs> ผีอะไรจ้า
ผีอะไร
ผีอะไร
ผีลูบหัว
ไม่กลัว
เจอผีไม่เห็นหัวค่ะ
เออ เออเสร็จแล้วยังคะ
งานเข้าคอร์สรถกับ เสร็จแล้ว
เออเห็นไหมสวยฉ่ำในเวลาแป๊บเดียว
เป็นผีที่แบบว่าดูเซ็กซี่ยั่วที่สุด
อืม
อืม
นี่แค่หน้านะเดี๋ยวต้องมาดูชุด
ใช
เอ่อชุดแซ่บกว่านี้อีก
ไม่ผีสาวเซ็กซี่
ดูเลยไหมล่ะ
เออเดี๋ยวแป๊บดูยังไงยังไงยังไง
เออ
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 โอ๊ย
ไม่ไฟอือหือวาวไปไหมล่ะหน้ากูน่ะ
ได้อย่างนี้แบบ แป๊บแป๊บต้องไปเดินตรงนี้เลยเดินปุ๊บเห็นเห็นเสาไฟแบบเหมือน เอ็ม วี ฝรั่งอ่ะ เห็นป่ะเดินแบบปุ๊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 บอย่างนี้เดินแบบ
ถ้าไงให้หนูทำไง
หนูจะเห็นแบบ
มันเห็นรถหนูต้องมาฝั่งนู้น
นี่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นน้องนนท์แสบแสบตา ฮะ มาบ้านนี้เหรอ
อืม เรื่องนี้แบบว่า อยากไปอยู่ในตัว vampire เออ
อ่า
งั้นทุกคนหลบ
แม่ไม่หันหลังเข้าบ้านนี้สวย
มันต้องแบบพอเสร็จปุ๊บ ที่สามารถที่แบบ สมมุติ
โอเคที่แบบ เรือเอาไว้
แล้วเรากระโดดลงมาปุ๊บลงพอดีอะ
หนึ่งสองสาม
ก็ไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปเออ
ตรงนี้สวยนะ
ได้มา
เนี่ย
จริงๆอยากได้ควันนะที่เหม็นควันใช่ไหม
ไม่เหม็นได้
จะเอาควันมาหน่อยสิใครพ่นอ่ะ
บุหรี่อ่ะบุหรี่แม่
หน้าอะไรไม่รู้มาแรงมาก
นนท์พ่นดิพ่นหน้าก่อน เห็นเงา
เดี๋ยวก่อนนะนึงนะ
มันมี night shot อะแม่
ไนท์ช็อต
มีโหมด night shot สวยอยู่นะ
ไนท์ช็อต
โหมดกลางคืน
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
นี่
เออสวยละ
แต่ว่ามัน
ดำเนินรายการหน่อย
ไม่ ไม่
ไป
นนมึงอะชอบนี่แล้วเดี๋ยวก็โทรแล้วเดี๋ยวก็มา หลอนหลอกมาเล่าให้กูกลัว
ไปไปไปดิ
ไปไหน
เดินรายการ
คนนี้เหรอ
ไปเลย
งั้นต้องเดินตรงนู้นอ่ะไม่ไกลแล้วตรงนี้มีรถ
อ๋อ
ไม่สวย
ทำเสียงที่เหี้ยมากอีดอก อืม โอ้ยพระจันทร์สวยมาก เออเดินเงียบเชียวมึงเดินมึงก็เดินดังๆหน่อย โอ้ยนนพระจันทร์สวย ถ้าเกิดเราเดินไปอย่างเงี้ย สรุปจอดดูอ้าวบ้านนี้มันคืออะไร เห็นไหมคะ บรรยากาศ ไม่เหลือหมด
ไม่มีคนอยู่ใช่ไหมหลังเนี้ย
อืม
อ่ะพี่
เห็นไหมนนนนน
อันนี้
ไปไหน
วนนี่วนนี่
อุ้ย ไอ้นนท์ เงา
เออ
ตกใจ
อะไร
ตกใจ
เฮ้ย
นนท์
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับลุคนี้ vampire สาววันฮาโลวีนโอ้โหแซ่บๆยั่วๆกันไปเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี คนไหนนะคะ ชอบลุคไหนหรือว่าชอบลุคของวันนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กับเมเปิลด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องเมเปิ้ล พัชชุดา Channel ด้วยค่ะ ไปแล้วจ้าแซ่บๆแซ่บๆ หอมไหมแม่
หอมมาก
หอมอะไรคะครีมหอมมาก
มาเซล่า
ครีมหอมมากพี่อยากล้างหน้าแล้ว
หอมมาก อร่อย
อยากรู้ต้องปรึกษานี่ เปิดคลินิกเองนะ
แม่ทำไมหน้าใสอ่ะ
แต่งหน้านะ
ไม่ทาครีมกันแดดนะคะไม่ล้างหน้านะคะ
นี่นี่ยังไม่ล้างหน้าใช่ไหมนี่นี่คือนี่ใช้มากี่วันแล้วคะ
ใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแม่
ตื่นมา
ตื่นมาใสเลยนะ
อ๋อหน้าใส
ใสใสไปใส
พอทาครั้งแรกนอนไม่หลับอีดอก
อ่า
ทำไมแม่
หน้าเด้ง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 อีดอกสมองนอนไม่หลับ
งงมาก
แต่ครีมนี้คนซื้อต้องมีแอร์ใช่ไหม
อ๋อมันลงไม่ได้เหงื่อแตกอีดอก น่าจะมันย้วยอีดอก
ไม่ก็เมื่อกี้มันมากแม่เดินมาถามร้อนเหรอแอร์ก็อยู่นี่ถามร้อนเลยมันมาก
เออ
ขนมจีนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แพง
ขนมจีนบุฟเฟ่ต์
มีแต่เส้นไม่มีน้ำ
ได้
ต้องขอตัว
เอ้า คนละห้องนี้เหรอ
บ๊ายบาย
แม่หนูไม่กลัวแล้ว
อ๋อบ๊ายบาย